โอ้ ลูกตาล โอ้ ท่านอาจารย์ เวลามานั่งประชุมก็นั่งตรงนี้แหละ เชิญผู้ใหญ่บ้านเชิญอะไรเขามาตรงนี้แหละ ให้เห็นตรงนี้ด้วย โอ้โห สวยมาก ตอนนี้เราจะพาไปดูปราสาทภูมิโปน เป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ มีอายุนับเป็นพันปีเนาะ บริบทนี้ก็จะมีเห็นไหม เขาจะมีคนดูแลเห็นไหมคะ ถ้าเป็นปราสาทที่มีคนเข้ามาเที่ยวเนี่ย เขาจะมีคนดูแลของเขาด้วยนะคะ เออ พระอาจารย์